โอเคนะผมกราบชมทุกท่านตัวแล้ววันนี้อยู่ในเกม Car Parking เช่นเดิมเลยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมากับเจ้า คาริแนนนี่ผมโรไซคาริแนนมากับสภาพสะบักสะบอมเลยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์บอกมุมมองทั้งหมดใน Car Parking นี่ผมโอเคเนี่ยผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยกันมุมมองแรกนี่ผมเดี๋ยวผมเอาเป็นมุมมองของตัวละครนี้ก่อนแล้วกันนะผมมุมมองของตัวละครนะบอกวิธีเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะว่าวิธีเปลี่ยนมุมมองมันเปลี่ยนตรงไหน วิธีเปลี่ยนมุมมองเนี่ยผมให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นี่ มองตรงกลางไปก่อนมองตรงนี้มองตรงกลางแล้วก็กวาดสายตากวาดตาไปตรงนี้ฟึบ นี่เจอแล้วนี่ครับผม หรือสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ตรงนี้นี่ผมนี่ ซึ่งวิธีเปลี่ยนก็คือกดเข้าไปเลยนี่พอกดไปปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะก็เปลี่ยนไปได้หลายมุมมองเลยนะ เมื่อมุมมองแรกนี่ผมมุมมองแรกนี่ก็คือ first person หรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองทุกคนก็จะเห็นประมาณนี้แหละ มันเริ่มเหมือนจะอยู่ในสายตาของตัวละครนี่ผมสิ่งที่ตัวละครมองเห็นแล้วก็มองเห็นประมาณนั้นแหละต่อมานี่ผมก็เป็น third person นี่ผมนี่มุมมองบุคคลที่3นี่ก็คือก็อยู่หลังตัวละครนั่นแหละ นี่ประมาณนี้นะต่อมานี่ผมก็จะเป็น third person ที่แบบไม่แน่ใจว่ามันมีชื่อของมุมมองนี้หรือเปล่านะทุกคนแต่ก็คือเหมือนเป็น third person ที่แบบขยับออกมาอีกนิดนึงนี่ผมโอเคนี่ผมต่อมาก็เป็นมุมมองนี้นี่ผมนี่อันนี้มันคือจะเห็นแบบมุมกว้างเลยนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยทุกคนก็คือมันจะเห็นเป็นมุมกว้างนี่ผมนี่น่าจะเป็นthird person ที่พัฒนานี่ผม <laughs> ที่พัฒนามาแล้วโอเคนี่ผมเดี๋ยวเราไปดูมุมมองในรถกันดีกว่า วิธีเปลี่ยนมุมมองในรถนี่ผมก็เช่นเดียวกันเลยนะคือมองตรงกลาง วาดสายตาไปตรงนี้ นี่ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ แล้วกดไปนี่ผมนี่ก็สามารถเปลี่ยนได้หลายมุมมองเลยนะทุกคนมุมมองแรกนี่ผมก็คือ first person ก็คือไม่ใช่ดิในเกมเขียนว่า inside นี่ผมนี่มุมมองแรกก็คือ inside นะทุกคนนี่ คือมองอย่างเงี้ย มองที่แบบอยู่บนรถอย่างงี้นี่ผมเห็นไหมมองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทุกคนสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้นะทุกคนมองที่ตรงกลางกวาดสายตาไปตรงนี้เห็นไหม นี่แบ่งเป็น2อันนี่ผมนี่สามารถปรับได้2อย่างนี่ผมอันแรกนี่ผมเดี๋ยวผมรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันนี่ผมอันแรกนี่ผมก็คือการแบบหมุนตัวไปข้างหน้าข้างหลัง ตัวไปข้างหน้าข้างหลังนี่ผมเอากล้องไปข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ซ้ายขวาก็คือสามารถแบบสามารถเลื่อนแบบ310องศาเลยนะต่อมานี่ผมนั่นก็คือการขึ้นการลงนั่นเองนี่สามารถปรับได้ขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นได้นะทุกคนวิธีทำเหมือนเดิมก็คือกดที่กล้องเหมือนเดิมนี่มันก็กลายเป็นมุมมองอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคนี่ผมต่อมามุมมองที่2นี่คือมุมมองของฟิกนี่ผมนี่เพลงลอยมาเลย
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ fix นั้นไม่ใช่ fix นั้นโอเคนี่ผมต่อมาก็จะเป็นมุมมองอย่างเงี้ยนี่ผมนี่ flick อ่านว่า flick ใช่ปะน่าจะใช่นี่ผมก็คือมุมมองที่แบบไปข้างหน้าอย่างงี้นี่ผมมองไปข้างหน้าแต่มันก็เห็นรถที่แบบบังๆอยู่นะต่อมาที่ผมมุมมองที่สามนั่นคือ direction view นี่ผมนี่คือถ้าแปลตรงตัวก็น่าจะเป็นมุมมองพลิกทางนี่ผมเห็นไหมมันจะเห็นแบบรถทั้งคันนี่ผมเราลองใหม่ direction view ก็คือเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะแบบเพิ่มมาจากอันมุมมองของ fix นี่ผมให้ดู fix ใหม่นี่ fix เป็นประมาณนี้แล้วก็เพิ่มมาอีก direction view ก็คือเห็นประมาณเนี้ยเห็นแบบเห็นกว้างขึ้นอ่ะมุมมองทิศทางมันกว้างขึ้นนะต่อมาผมมุมมองที่สี่นั่นก็คือ forward view อ่ะก็คือมุมมองไปข้างหน้านั่นแหละ เอาง่ายๆคือมันจะแบบไงอะให้กว้างขึ้นนี่ผมต่อมาที่ผมมุมมองที่5ก็คือ custom นั่นเองก็ตามชื่อตามตัวมาเลยนะผมตรงตัวคือทุกคนสามารถ custom ได้ว่าจะเอายังไงนะผมอย่างแรกนะผมวิธี custom นะครับผมให้ทุกคนนะผมมองไปที่ตรงกลางชึบตรงกลางนี่แล้วก็ลากสายตาตรงนี้นี่ ทุกคนจะเห็นเป็นกล้องนะผมดูกล้องแล้วก็ฟันเฟืองนะกดเข้าไป อันแรกนี่ผมก็จะเป็นการอย่างนี้นี่หมุนขึ้นหน้าขึ้นลงขึ้นหน้าเป็นอย่างเงี้ยในผมข้างหน้าเนี่ยผมสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นี่ผมมันไม่ใช่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่มันสามารถเลื่อนไปข้างหลังแล้วก็สามารถเลื่อนตรงกลางรถได้นี่ผมเดี๋ยวเราให้อยู่ นี่เห็นไหมมันจะอยู่บนหลังคารถนี่ผมจากข้างหลังมันเลื่อนอยู่บนหลังคารถนะต่อมานี่ผมอันที่สองนี่คือการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนี่ผม <laughs> นี่แผนกล้องประมาณนี้นี่ผมขึ้นลงขึ้นลงต่อมานี่ผมอันที่สามนี่คือการอย่างนี้นั่นเองการพยักหน้านะทุกคนนี่พยักหน้าทำให้กล้องแบบพยักหน้าได้นะทุกคนขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยได้ต่อมานี่ผมอันที่สองไอ้อันต่อไปผมอันที่สี่นะครับผมนี่ก็คือการทำทุกคนจะงงว่ามันคืออะไรตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะก็คือมันเป็นการติดตามรถเนี่ยผมทุกคนนี่คือเปิดอยู่นะทุกคนเห็นปะสาสังเกตได้ว่ากล้องนี่ผมมันจะหมุนไปตามรถเห็นปะ เห็นปะกล้องคือมันจะเป็นแบบหมุนไปตามรถเลยสังเกตว่ากล้องมันจะหมุนตามรถนี้ผมถ้าผมปิดนี้ผมคือกล้องมันจะแบบไม่ตามนะทุกคนให้ดูเห็นปะกล้องมันจะไม่เอียงตามรถนี้ผมรถมันจะไปแบบมันจะไปอย่างนี้เลยนะผมรถเลี้ยวกล้องมันจะไม่ตามรถไปนะต่อมานี่ผมอันสุดท้ายนะคือมันทำให้สามารถซูมได้นี่ผมแล้วก็สามารถต่อวายอะไรอย่างเงี้ยได้นะผมเอาบนกลางแล้วกันโอเคนะผมต่อไปอันที่6นั่นคือ Dynamic นั่นเองนี่สามารถ custom ได้อีกเช่นเคยนะทุกคนสามารถเลือกนี้ผมสามารถแบบ กดนี่มันจะเป็นแบบมุมกล้องที่เกมตัวเกมได้เซตไว้แล้วนะถ้ากดตรงนี้ไอ้เดี๋ยวผมลืมบอกไปการกดเนี่ยผมให้ทุกคนมองมาตรงกลางแล้วก็กวาดสายตานี่มันได้ออก
1 2 3 4 5 ก็มานี่6
นี่ผมมันจะมีทั้งหมด7อันนี้ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวอันแรกก่อนนะผมนั่นคือการสลับกล้องตรงนี้นั่นเองซึ่งการสลับกล้องตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนี่ผมก็คือมันจะแพนกล้องไปที่ตัวเกมจัดมาให้แล้วนี่ผมนี่กล้องไอ้ตัวเกมก็คือจัดมาให้แล้วนี่ผมกล้องนี้ต่อมานี่ผมอันที่2นี่คือตรงนี้นั่นเองนี่เห็นไหมตรงนี้นี่ผมก็คือการปิดพวก pop-up ที่มันขึ้นมานี่ผมกล้องตรงนี้พวกอักษรตรงเนี้ยคือมันจะปิดหายไปหมดเลยนะทุกคนก็คือปิด pop-up เนี่ยผมที่มันขึ้นมาต่อมาเนี่ยผมที่ผมจะรีวิวนี่คือตรงนี้เองตรงนี้ผมก็คือการปรับให้มันตามรถหรือไม่ตามนั่นเองอ่ะนี่คือแบบเปิดอยู่นะแล้วมันก็จะตามไปข้างหน้าอย่างนี้แต่เมื่อผมปิดเนี่ยทุกคนมันก็จะไม่ตามรถนี่ผมมันจะหยุดอยู่นิ่งๆนะ เห็นปะมันจะไม่ตามเลยคือมันจะแบบไม่มองตามรถเนี่ยนะทุกคนโอเคนี่ผมต่อมาที่ผมจะรีวิวนี่ก็คืออันนี้นั่นเองนี่ สองอันนี้เลยแล้วกันให้ผมรวบสองอันเลยแล้วกันคืออันนี้กับอันนี้ ซึ่งอันนี้ที่ผมเนี่ยคือการซูมเข้าซูมออกในผมแบบ smooth ในผมแผ่นกล้องเข้าแผ่นกล้องออก แล้วก็อันนี้คือสามารถหมุนได้นี่ผม360องศาเหมือนเดิม แต่ถ้าเราปิดไปด้วยเนี่ยมันสามารถอย่างเงี้ยได้ นี่สามารถซูมออกได้ ซึ่งซูมออกเนี่ยผมจะมีแบบว่าระยะทางจำกัดของมันเนี่ยผมถ้าแบบว่าเฮ้ยระยะทางจำกัดของมันนี่ผมมันจะแบบว่าตันนี่ผมมันจะแบบเลื่อนไปต่อไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวผมลองทำให้ตันดูนะเนี่ยนี่คือตันแล้วนะผมนี่มันจะไม่สามารถเลื่อนไปต่อได้ต่อมานี่ผมที่ผมจะรีวิวนะครับผมนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนี่ กล้องตรงนี้ซึ่งกล้องตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนั่นคือการถ่ายภาพนั่นเองกดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็แชะแล้วก็เข้าไปที่ driver ผมแล้วต่อมาที่ผมจะรีวิวนั่นคือตรงนี้นั่นเองที่เป็นรูปพระจันทร์แล้วก็น่าจะเป็นรูปน้ำนี่ผมเอ้ยไม่ใช่รูปพระจันทร์ดิรูปพระอาทิตย์นี่ผมนี่ก็มันจะเป็นการปรับในผมสภาพเวลาพวกเงาด้วยนี่ผมสภาพเวลาแล้วก็พวกเงาเนี่ยทุกคนอย่างแรกอันนี้นี่ผมนั่นคือเงาแสงนี่ผมประมาณแบบแสงแบบเงาอ่ะเต็มเลยต่อมานี่ผมนี่คือการปรับดวงอาทิตย์นะทุกคนเดี๋ยวผมปรับนี่ก่อนก็คือการปรับเนี่ยทำให้แสงมีแสงกับไม่มีแสงนะทุกคนแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยว่าอันนี้คือมันไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเดี๋ยวผมไปตรงร้านแมคโดนัลล์ดีกว่ามันจะได้เห็นนะทุกคนอ๋อโอ้โหร้านแมคโดนัลล์ไกลอีกไม่เป็นไรคือมันจะไม่ค่อยเห็นเงาตรงนี้เพราะมันเป็นที่โล่งแจ้งนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วกันตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้ทุกคนเราสังเกตเงานะทุกคนตอนแรกคือมันอยู่ประมาณนี้นะประมาณเฉียงไปอย่างนี้นะมันเฉียงไปประมาณตรงนี้นี่ผมไปด้านขวามือเดี๋ยวผมจะทำให้มันเฉียงไปด้านซ้ายๆนะนี่เห็นปะนี่ทุกคนตอนนี้มันก็จากเลื่อนมาด้านขวานี่ผมมันจะกลายเป็นด้านซ้ายแล้วนี่ผมอยู่ด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ทุกคนจากที่แบบเงามันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยเห็นปะมันจะเฉียงมาตรงนี้นี่ผมตอนนี้คือมันกลายเป็นอยู่ตรงนี้หมดแล้วจากแรกเงามีตรงเนี้ย นี่ ตอนนี้คือมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วเห็นปะประมาณนี้นะทุกคนสามารถตั้งค่าได้โอเคเลยผมมุมมองรถอย่างนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละทุกคนมุมมองนี่ผมทั้งหมดก็จะมีอยู่6มุมมองนี่ผมนั่นคือ1 Insight 2 Fix 3 Direction View 4 Fiber View 5 Custom 6 Dynamic ต่อไปนี่ผมยังมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนั่นคือมุมมองโดรนนั่นเองซึ่งวิธีใช้มุมมองโดรนนี้ผมให้ทุกคนนะครับผมกดที่รูปโทรศัพท์วิธีการกดรูปโทรศัพท์นี้ผมให้ทุกคนผมกวาดสายตาไปตรงกลางนี่ แล้วก็เลื่อนสายตามามุมขวาบนนี่ทุกคนจะเจอรูปโทรศัพท์ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยกดไปปุ๊บแล้วก็ทุกคนก็กดตรงนี้นี่ผมกดตรงสไลด์ตรงเนี้ย ให้เลื่อนไปตรงนี้นะโอเคเลื่อนไปปุ๊บทุกคนจะเจอทั้งหมด6แอปนะทุกคนนี่ ทุกคนจะเจอทั้งหมด6แอปนะผมให้ทุกคนไม่ต้องสนใจพวกแอปตรงนี้ไม่ต้องสนใจเลย สนใจอย่างเดียวนี่ผมก็คือตรงนี้ นี่ แอปโดรนตรงนี้นี่ผมตรงกลางโอเคทุกคนก็กดเข้าไปปุ๊บทุกคนจะเจอหน้านี้นะทุกคนให้ทุกคนเอาให้ผมเลื่อนมันจะขึ้นไปหน้านี้นะทุกคนซึ่งทุกคนสามารถสังเกตได้ตรงนี้นะว่าสามารถทำอะไรได้บ้างโอเคนี่ผมตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นี่ผมเลื่อนได้นี่คือด้านตรงนี้เห็นปะที่เป็นตัว L แล้วก็เป็นตัว R ตรงนี้นี่ผมตัว R ตรงนี้นี่ผมมันสามารถทำให้ขึ้นลงได้นี่ตัว R ตรงนี้ขึ้นลง นี่ขึ้นได้ลงได้ ต่อมาที่ผมตรงนี้นี่ผมด้านล่างนี่ ก็จะมีทั้งหมดนี่ครับผมอันแรกนี่ผมนี่คือกล้องนี่ผมก็ หลักการหน้าที่ก็คล้ายๆกับไอ้มุมกล้องของรถนะครับผมนั่นคือการถ่ายภาพเองนี่ เรียบร้อยลงในบูมแล้วต่อไปนี่ผมนะคือตรงนี้นี่ผมนะคือการปิดตรงเนี้ยเห็นไหมปิดไอ้พวกเซลล์ขาวที่เป็นบับขึ้นมาเนี่ยทุกคนเหมือนกล้องแบบกล้องรถยนต์เลยต่อมานี่ผมนี่คือการไอ้อันเนี้ยอันที่3นี่ผมนี่คือการถ่ายภาพรถนี่ผมมันจะแบบจับภาพรถนะมันจับภาพรถอยู่แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ขึ้นรถเนี่ยลองขึ้นรถก่อนนี่มันจับภาพรถนี่มันจะให้รถอยู่ตรงกลางเลยนะแต่ถ้าปิดปุ๊บมันจะไปแบบซ้ำมันจะแบบฟรีเลยนี่ผมเห็นปะอันนี้คือล็อกนะครับผมต่อมานี่ผมนี่คือใบพัดนี่ผมมันคือความเร็วนี่ผมมันเป็นความ smooth มากกว่าผมว่าอ่ะเดี๋ยวผมลองบินขึ้นไปนะลองบินนะ เห็นปะมันเป็นแบบไวๆมากเห็นปะ เอ๊ะ แต่พอผมเปิดเท่านั้นแหละเอ๊ะถ้าผมปิดออกไปนะผมนี่ มีแต่รูปใบพัดนี่ออกมาให้ดู มันเป็นยังไง นี่เห็นปะ คือมุมมองมันจะแบบ smooth ขึ้นนะทุกคนมันจะแบบไม่เร็วเกินไปนี่ผมต่อมานี่ผมที่ผมจะรีวิวก็ตรงนี้แหละก็คือแบตนี่ผมก็คือแบตโทรศัพท์ของทุกคนเนี่ยผมตอนนี้ผมก็เต็มร้อยผมเล่นในคอมมันก็ไม่น่าจะหมดหรอกนี่ จะเป็น power supply ผมเป็นอะไรที่อย่างหนึ่งโอเคนี่ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนี่ผมวิธีออกจากมุมมองโดรนนี่ผมให้ทุกคนเนี่ยกวาดสายตาไปตรงกลางเลื่อนไปด้านซ้ายบนสุดเห็นรูปกากบาทเนี่ยผมทุกคนก็กดออกไปนี่ได้แล้วนะโอเคมุมมองของพวกนี้ก็น่าจะหมดแล้วใช่ปะใช่แหละโอเคแล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะผมใครที่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแหละ see you เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อ้อย เหิน ยาว ยาวยาว โอเคไปละ